มองเข้ากล้องเลยอ่ะ
ที่หนูบอกว่า หนูพี่ถ่ายเลยใช่ปะ
ถ่ายแล้ว
นี่เป็นไงล่ะ
สวัสดีค่ะเสียงดังๆด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเสียงดังเนี่ยปิดโทรศัพท์ไอ้หน้าวิทยุเขาน่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแองจี้ค่ะ มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าอ้ำค่ะ หนูจะมาหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ะ ให้โอกาสหนูด้วยค่ะ
หนูจะแสดงอะไรคะ
แสดงเป็นดาราค่ะ
อะไรนะ
หนูจะเป็นดาราเด็กค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ร้องเพลงเดินนางแบบได้
เอาเลยครับร้องเพลงเลยครับ
ร้องเพลงร้องเพลงโชว์เลยลูก
ร้องเพลงโชว์เลยลูก
เพลงอะไรก็ได้ที่ครูสอน
เออ
ค่อยหา
ค่อยนะ
ร้องเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
ลูกก็ใช่
เอาเลยเอาเลย
เอามือลง
เอามือลงลูก
เต่าเต่าเต่า
เต่าเต่า
เต่ามันมีสี่ขา
นี่ต่อไปดูช่องนี้มะ
สี่ตีนเดินมามันทำหัวหุบหุบโผโผมันทำหัวหุบหุบโผโผ
แค่นี้
มีท่า
ขอบคุณค่ะแล้วมีอะไรอีก
ต้องมีท่าด้วยนะ
ค่ะ
แล้วมีท่าอะไรอีก
ร้องเพลงต้องมีท่าเต่าเต่าหัวปุกปุกโผโผ
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรวะ
เต่าหัวปุกปุกโผโผ
เต่า
ของใครอะ
เต่าเพลงอนุบาล
ถ้าหนูจะเป็นดาราต้องห้ามอาย มือห้ามไปจับหน้าจับนู่น
ไม่ให้จับหน้า
เออหนูต้องไม่เขินไม่อาย สู้กล้อง หนูเป็นดารา หนูต้องไปประกวดไอ้นี่ก่อน
The Trainer
The Trainer
ก็เลยทำซีซั่น 3
ไม่เล่นแล้วเหรอเขาใช้ให้เล่นไม่เล่นอ่ะลูก
เล่นเลยเขาใจยังไม่กลับ
เราจะไม่กลับเล่นไหม
ทำไมอ่ะก็ไทยยังไม่กลับก็ไทยนอนนี่
เอาเลย
เกมมันเด็กไป
เอาเลย
ไม่มีเกมผู้ใหญ่เหรอ
ก็โหลดดิ
โหลดยังไงไม่รู้ มีเกมอะไรเล่นบ้างอ่ะ
ใช่ต้องเปิดก่อนชอบเกมอะไรจะ เรียกอะไรวะเรียกกูเหรอเรียก คิวเหรอปักอ่ะปักจะได้โหลดให้เออบอกชื่อมาดิ
บอกชื่อไปเร็ว